พระท่านเป็นพระแบบไหนหรอคะ ถึงได้สร้างเรื่องขนาดนั้น เมื่อพระขอนอนกับสีกา กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้หนูกับคุณปู่ ขอโอกาสเรียนรู้พุทธวจนะไปพร้อมกับทุกท่าน ตามเหตุปัจจัยเช่นนี้สำหรับคำที่ยกมาด้วยเวลาอันจำกัด จึงได้นำบางส่วนมาเกริ่นนำเท่านั้น พระสูตรเต็มอยู่ใต้คลิป หรือท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่แอปอิติปิตกาของวัดหน้าป่าพงปทุมธานี คุณปู่เตือนหนูอยู่เป็นประจำว่า พระพุทธเจ้าไม่ให้ตัดทอน แต่งเติม หรืออธิบายคำสอนแต่ประการใด เพราะจะเป็นเหตุเสื่อมแห่งพระสัทธรรมได้ แต่วันนี้ในฐานะที่เป็นผู้ใหม่ ขอโอกาสเรียนรู้พุทธวจนะเบื้องต้น ไปพร้อมกับท่านที่มีเหตุปัจจัยเช่นเดียวกัน พร้อมเรื่องราวที่อาจใกล้เคียงกับพระสูตรบ้าง สาธุค่ะ คุณปู่คะ หนูสงสัยเรื่องพระในสมัยพุทธกาลค่ะ เขาบอกว่ามีพระรูปหนึ่ง ชื่อพระอุทายี เป็นต้นเหตุให้พระพุทธเจ้าต้องบัญญัติพระวินัยหลายข้อเลย แล้วพระท่านเป็นพระแบบไหนหรอคะ ถึงได้สร้างเรื่องขนาดนั้น
นั่นสิหลาน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ กรุงสาวัตถี มีพระอุทายีรูปหนึ่ง ท่านเป็นที่นับหน้าถือตาของชาวบ้าน โดยเฉพาะบ้านเศรษฐีที่เป็นผู้อุปถัมภ์ ท่านเป็นพระที่พูดเก่ง เทศเก่ง ทำให้หญิงม่ายคนหนึ่งถึงกับเลื่อมใส ปวารณาตัวว่าจะถวายปัจจัยสี่ที่หาได้ไม่ยาก แต่ว่า พระอุทายีกลับขอในสิ่งที่หาได้ยากกว่านั้น ขอเมถุนธรรม
โอ้โห เป็นไปได้ยังไงคะ เป็นพระแล้วทำไมถึงมีความคิดแบบนั้นน่ะ
นั่นคือไฟแห่งราคะไงหลาน เมื่อราคะเข้าครอบงำ สติและปัญญาก็เลือนหายไป พระอุทายีไม่เพียงแต่ขอ แต่เมื่อหญิงม่ายอนุญาต ท่านกลับปฏิเสธ ถ่มน้ำลายรด และด่าทอด้วยวาจาหยาบคาย หญิงม่ายเสียใจมาก ชาวบ้านที่รู้เรื่องก็ติเตียน การกระทำของท่านทำให้พระพุทธเจ้าทรงเรียกประชุมสงฆ์และบัญญัติวินัยขึ้นมา เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีก นี่คือผลของไฟโทสะและโมหะที่ตามมาด้วย
แล้วเขาไม่โดนลงโทษหรอคะ
การกระทำนั้นมันก็คือการลงโทษในตัวอยู่แล้ว ความเสื่อมเสียที่เกิดขึ้นกับพระศาสนา ตัวท่านเองก็ต้องเผชิญหน้ากับความอัปยศนั้น ความโลภ ความโกรธ ความหลง มันเผาไหม้ทุกอย่างจนไม่เหลืออะไรเลย ไม่เหลือแม้แต่ความศรัทธาที่ชาวบ้านมีให้
หนูพอจะเห็นภาพแล้วค่ะ แบบว่าถ้าคนเราปล่อยให้ไฟสามกองนี้เผาใจ ชีวิตก็คงพัง ไม่เหลือใคร แบบนี้ใช่ไหมคะปู่
ใช่แล้วหลาน เหมือนกับตัวอย่างนี้แหละหลาน เมื่อไฟแห่งกิเลสลุกโชน มันก็เผาผลาญทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบข้าง จนในที่สุด ผู้ถูกเผาก็ต้องทนทุกข์อยู่กับความเดียวดาย ความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทำให้เขาไม่เหลือใคร
เรื่องราวของพระอุทายีทำให้หนูนึกถึงบางคนในสังคมเลยค่ะ เหมือนคนที่พยายามแก้ปัญหาแบบผิดๆ ยิ่งแก้ก็ยิ่งแย่ลง
ใช่แล้วหลาน เมื่อไฟแห่งกิเลสลุกโชน คนเรามักจะพยายามดับไฟด้วยน้ำมัน เหมือนพระอุทายีที่ไม่หยุดพฤติกรรมของตนเอง ในอีกเหตุการณ์หนึ่ง ท่านได้เข้าไปในบ้านของสกุลที่อุปถัมภ์และนั่งอยู่ในที่ลับกับหญิงสาวเพียงลำพัง ทั้งที่นางวิสาขา มิคารามาตา ผู้เป็นอุบาสิกาผู้มีปัญญา ได้ตักเตือนแล้ว แต่ท่านก็ยังไม่เชื่อฟัง
ทำไมถึงไม่เชื่อฟังคะ
เพราะไฟโทสะมันยังคุกรุ่นอยู่ในใจ ความหลงทำให้คิดว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ผิด ท่านไม่ยอมรับความจริง และยังคงประพฤติแบบเดิมๆจนในที่สุด นางวิสาขาจึงต้องนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าอีกครั้ง การกระทำของท่านคือการแก้ปัญหาแบบผิดๆ พยายามหลีกเลี่ยงความจริง ซึ่งมันทำให้ปัญหาใหม่ที่หนักกว่าเดิมเกิดขึ้น
คือเหมือนกับว่า พอมีปัญหาแทนที่จะเผชิญหน้ากับความจริง ดันหนีไปสร้างปัญหาใหม่ แบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว การดิ้นรนแบบผิดทาง ยิ่งทำให้ไฟทุกข์ลุกลามใหญ่โตขึ้น เหมือนตัวละครของเรา ที่ถูกไฟแห่งกิเลสเผาผลาญ จนต้องระหกระเหินไปที่อื่น ไปที่ที่เขานึกว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แต่ก็ยังไม่สามารถดับไฟในใจได้เลย นั่นคือความทุกข์ที่แท้จริง
แล้วคนที่ทุกข์มากๆแบบนี้ เขาจะทำยังไงต่อไปคะ
เมื่อถึงจุดที่สิ้นหวังคนเรามักจะหันไปพึ่งสิ่งที่เรียกว่าน้ำทิพย์จอมปลอม ความเชื่อที่มองไม่เห็น แต่ให้ความหวังว่าจะช่วยดับไฟในใจได้ เหมือนตัวละครของเราที่หลังจากต้องระหกระเหินไป ก็ได้พบกับความเชื่อสายมูเตลู ที่บอกว่าจะช่วยให้พ้นทุกข์ แต่ความจริงแล้ว นั่นคือไฟอีกกองหนึ่งที่ถูกพ่นขึ้นมา ไม่ใช่การดับไฟ
แล้วเรื่องราวของพระอุทายีมีอะไรที่คล้ายคลึงบ้างคะ
ท่านอาจไม่ได้ไปพึ่งมูเตลูโดยตรง แต่การไม่ยอมรับความจริง การเลือกที่จะนั่งในที่ลับกับสตรีซ้ำสอง คือการพึ่งพาสิ่งที่สร้างความสุขให้ตนเองในระยะสั้น ซึ่งนั่นคือความหลงอย่างหนึ่ง เป็นหนทางที่นำไปสู่การทุกข์หลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก จนหมดสิ้นทุกอย่าง และนำไปสู่การหนีตายครั้งสำคัญ
แล้วเขาโดนหลอกยังไงคะ
การที่ท่านยังคงประพฤติแบบเดิม ไม่ยอมแก้ไขตนเอง ท้ายที่สุดก็ถูกพระพุทธเจ้าบัญญัติวินัยที่เข้มงวดมากขึ้น นั่นคือผลลัพธ์ของการไม่ยอมรับความจริง เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำอีก ว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นคือความสุข แต่แท้จริงแล้วมันไม่ใช่
แล้วคนแบบนี้จะมีทางออกบ้างไหมคะ
มีสิหลานเมื่อถึงจุดที่หมดสิ้นทุกอย่าง เมื่อชีวิตถูกเผาไหม้จนแทบจะหมดตัว นั่นคือช่วงเวลาที่จิตใจเปิดกว้างที่สุด ตัวละครของเราได้หนีตายไปจนในที่สุดก็พบกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ผู้ซึ่งเปรียบเสมือนแหล่งน้ำบริสุทธิ์ และได้ฟังธรรมะที่แท้จริงเป็นครั้งแรก
ธรรมะอะไรคะปู่
พระภิกษุรูปนั้นได้แสดงอริยสัจสี่ความจริงสีประการและอริยสัจแปดซึ่งเป็นวิธีการดับไฟที่แท้จริง ท่านอธิบายให้ฟังว่า ไฟแห่งความทุกข์นั้นเกิดจากความอยากความยึดมั่น การยึดถือในตัวตน และทางที่จะดับมันได้ ไม่ใช่การหนีไป แต่เป็นการเผชิญหน้ากับมัน และเรียนรู้วิธีการดับไฟจากภายใน
เหมือนกับกรณีของพระอุทายีไหมคะ
ใช่แล้ว ในที่สุด พระอุทายีก็ต้องเผชิญกับวินัยที่พระพุทธเจ้าบัญญัติขึ้น นั่นคือคำถามสำคัญที่ทำให้ตัวละครของเราต้องตัดสินใจ ท่านจะเลือกที่จะแก้ไขตนเอง และปฏิบัติตามคำสอนที่แท้จริง เพื่อดับไฟในใจ หรือจะเลือกที่จะจมอยู่กับความทุกข์เหมือนกับที่ท่านทำมาตลอดชีวิต
แล้วหลังจากนั้นเขาเลือกทางไหนคะ
เขาเลือกที่จะดับไฟจากภายใน ในสามตอนต่อไปนี้เป็นกระบวนการที่ตัวละครของเราเรียนรู้วิธีการดับไฟ โดยการลงมือปฏิบัติตามอริยมรรคแต่ละข้อผ่านบททดสอบต่างๆ ในชีวิตจริง
ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ในตอนที่ ห้า เขาเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เมื่อมีใครมากล่าวหาว่าเขาทำผิด แทนที่จะโกรธ เขาเลือกที่จะพิจารณาด้วยปัญญา แต่แล้วก็มีบททดสอบเข้ามาท้าทาย เพื่อนเก่าที่เคยทำผิดด้วยกัน กลับมาล้อเลียน และบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว แต่ตัวละครของเราก็สามารถผ่านไปได้
แล้วตอนที่หกล่ะคะ
เขาเริ่มปฏิบัติสัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ เขาพยายามคิดแต่สิ่งที่เป็นกุศล แต่ในขณะเดียวกันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเผชิญหน้ากับไฟแห่งอดีต คนที่เคยหลอกลวงเขากลับมาขอความช่วยเหลือ นั่นคือบททดสอบที่สำคัญว่าเขาจะยังคงมีเมตตาได้หรือไม่
แล้วตอนที่เจ็ดล่ะคะ
เขาปฏิบัติสัมมาวาจาคำพูดชอบ เขาเริ่มพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ ไม่โกหก ไม่นินทา แต่แล้วก็มีคนนำเรื่องในอดีตมาพูดถึง เรื่องที่เขาเคยหลอกคนอื่น เขารู้สึกร้อนรนอยากจะแก้ตัว แต่เขาก็ต้องใช้สติเพื่อที่จะควบคุมไฟแห่งโทสะนั้น
แล้ว สุดท้าย เขาดับไฟในใจได้สำเร็จไหมคะ
ได้สิหลาน เมื่อตัวละครของเราได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง ในที่สุดเขาก็สามารถดับไฟในใจได้สำเร็จ เขาได้พบกับความสุขสงบที่แท้จริง นั่นคือสัมมาสมาธิที่ทำให้ชีวิตของเขาเย็นสบาย
แล้วเรื่องราวของพระอุทายีเป็นยังไงต่อคะ
เรื่องราวของท่านเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของความเป็นอนัตตา คือสิ่งที่ไม่คงทนถาวร เรื่องราวของท่านเป็นเรื่องราวชั่วคราว ไม่ว่าท่านจะดีหรือไม่ดี นั่นเป็นไปตามสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย แต่สิ่งที่คงทนถาวรคือ อริยสัจสี่ที่เป็นความจริงตลอดกาล
แล้วเราควรจะมองเรื่องนี้ยังไงคะ
เราควรจะมองเห็นและสำนึกในประเด็นที่ว่า ท่านเป็นผู้เปิดธรรม พุทธวจนะให้เราได้เสพคบ และเข้าถึงความเป็นอมตะได้ นี่คือความกตัญญูที่นับวันจะหาได้ยากในหมู่ปุถุชน สาธุ
หนูเข้าใจแล้วค่ะคุณปู่ ความทุกข์ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลของการกระทำ แล้วเราสามารถดับมันได้ ด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า
ใช่แล้วหลาน แล้วหลานคิดว่าถ้าเราทุกคนได้มีโอกาสเรียนรู้เรื่องราวแบบนี้ มันจะช่วยให้เราดับไฟในใจของเราเองได้ไหม?